เราจะสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าโรคกระเพาะอาหาร นะครับก็จะทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อน และโรคกรดไหลย้อนก็จะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารเช่นกัน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับเภสัชกรเอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ หัวข้อวันนี้น่าสนใจเช่นเคยนะครับ แต่ก็ยังเป็นหัวข้อที่เกี่ยวเนื่องมาจากโรคกรดไหลย้อนแต่ทีนี้หัวข้อนี้นะครับผมจะมีอีกโรคหนึ่งนะครับที่พูดได้เลยว่าเป็นพี่น้องเป็นฝาแฝดกับโรคกรดไหลย้อนนั่นก็คือโรคกระเพาะอาหารครับซึ่งนะครับหลายๆคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กำลังมีความสงสัยและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มีความเข้าใจผิดมานานครับว่าเฮ้ยวันนี้ จริงๆเราเป็นโรคกรดไหลย้อนนะแต่เราเข้าใจว่าเราเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับแต่อีกหลายๆคนบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคกรดไหลย้อนแต่จริงๆไม่ใช่เราเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือจะเป็นอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นโรคกรดไหลย้อนและก็ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะเลยแต่เป็นทั้งสองโรครวมกัน หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าคนคนนี้นะครับ เป็นทั้งโรคกระเพาะอาหารและเป็นทั้งโรคกรดไหลย้อนซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่กำลังสงสัยอยู่ว่า ตัวเองเนี่ยที่มีอาการแบบเนี้ย เราเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือเราเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือเราเป็นทั้งสองโรคนะครับซึ่งหัวข้อวันนี้น่าสนใจและจะคลายความสงสัยให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังประสบปัญหาความเครียดนี้อยู่ว่าเฮ้ยเราเป็นโรคอะไรและเราจะได้หาทางจัดการดูแลรักษาได้อย่างถูกวิธีถูกต้องนะครับอ่านะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ผมพูดว่าเป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝดกันมันหมายถึงอะไรครับ ความหมายก็คือว่าโรคกระเพาะกับโรคกรดไหลย้อนเนี่ยฮะมีความเกี่ยวเนื่องมีเกี่ยวดองกันมีความสัมพันธ์กันที่ต้องบอกว่านะครับ มีความคล้ายคลึงกันสูงมากคล้ายคลึงกันยังไงบ้างนะครับผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ โรคกระเพาะอาหารเนี่ยมักจะเกิดก่อนโรคกรดไหลย้อนครับ ผมเลยให้คำนิยามของโรคกระเพาะอาหารว่าแฝดพี่ก็คือเกิดก่อนนะครับและพอเกิดโรคกระเพาะอาหารนะครับเสร็จปั๊บ มีการรักษานู่นนี่นั่นจนหายแล้วหรืออาจจะยังไม่หายแต่เชื่อไหมครับพอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งคนคนนี้มีโอกาสมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็นอีกโรคหนึ่งก็คือโรคกรดไหลย้อนครับอันนี้ผมจะเรียกว่าแฝดน้องครับนะฮะหมายความว่าจะต้องเป็นโรคกรดไหลต้องเป็นโรคกระเพาะอาหารก่อนแล้วก็จะมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงมาเป็นโรคกรดไหลย้อนซึ่งผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ในปัจจุบันนี้มักจะต้องเป็นโรคกระเพาะอาหารมาก่อนทั้งสิ้นครับ และที่สำคัญครับ พอเราเกิดแฝดน้องปุ๊บเกิดโรคกรดไหลย้อนเกิดอะไรขึ้นครับ อาการของโรคกรดไหลย้อนนี้อย่างที่ผมได้พูดในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่ามีอาการแสบท้องแสบหน้าอกแสบคอจุกแน่นอืดนะครับอาหารไม่ย่อยกินอะไรไม่ได้เลยนะครับท้องผูกนะฮะนอนไม่หลับร่างกายอ่อนเพลียลงไปเรื่อยๆนะครับ อาการของโรคกรดไหลย้อนนี้นะครับแฝดน้องเนี่ยมันร้ายมากพอแฝดน้องเนี่ยพอมีอาการแบบนี้ทุกๆวันติดต่อกันนานๆคนไข้กลุ่มนี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดความเครียดครับ เกิดอาการหรือโรคแพนิคตามมาและก็จะส่งผลอะไรฮะส่งผลทำให้ จากที่โรคกระเพาะหายไปแล้วนะก็ส่งผลกลับไปทำให้เกิดโรคกระเพาะอีกเพราะร่างกายอ่อนแอมากกระเพาะอ่อนแอมากนะครับ ก็จะมีโอกาสทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ง่ายขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆพอฟังถึงตรงนี้นี่ฮะเราจะสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าโรคกระเพาะอาหารนะครับก็จะทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อน และโรคกรดไหลย้อนก็จะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารเช่นกัน นะฮะพอฟังแบบนี้ปุ๊บทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วอ๋อจริงๆมันมีความคล้ายคลึงมีความเกี่ยวข้องกันแบบนี้นี่เองในความคล้ายคลึงจริงๆมันก็มีความแตกต่างครับ นั้นผมขออนุญาตลง ประเด็นในเรื่องของความแตกต่างก่อนก่อนที่จะเข้าประเด็นว่าไอ้โรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนตรงนี้เนี่ยเราต้องดูแลรักษาอะไรยังไงนะครับความแตกต่างของระหว่างสองโรคนี้นะครับคืออย่างนี้ครับ หนึ่งเอาโรคกระเพาะก่อน เอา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 ที่ความเหมือนก่อนความเหมือนระหว่างโรคกระเพาะกับโรคกรดไหลย้อนก็คือนะครับ ทั้งสองโรคที่มีอาการเหมือนกันคือมีการแสบ ตรงเหนือสะดือ ซึ่งเป็นตำแหน่งของกระเพาะอาหารใต้ลิ้นปี่แต่เหนือสะดือขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับนะฮะซึ่งตรงตำแหน่งนี้ก็คือเป็นตำแหน่งบริเวณที่กระเพาะอาหารนั่นเองจะมีอาการแสบร้อนอันนี้จะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะจะมีอาการแสบนะครับและที่สำคัญอาการที่เหมือนกันก็คือมีอาการอาหารไม่ย่อยครับ นะฮะมีอาการจุกแน่นท้องอืด นะครับแล้วก็จะมีอาการ ท้องผูกเหมือนกันและที่สำคัญเวลาถ่ายนะครับอุจจาระก็จะเป็นลักษณะอุจจาระไม่ดีก็คือมีสีคล้ำนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เหมือนกันทีนี้มาสิ่งที่แตกต่างกันซึ่งเพื่อนๆและหลายๆคนอยากรู้แล้วสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ จุดหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นโรคกรดไหลย้อนครับ ตรงตัวเลยครับโรคกรดไหลย้อนก็คือโรคที่กรดมันไหลย้อนเอ่อล้นขึ้นมาตั้งแต่ตรงลิ้นปี่เนี้ยเอ่อเอ่อล้นขึ้นมามาที่ทางเดินอาหารและตรงมาตรงกล่องเสียงตรงคอเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่แตกต่างเลยนะครับระหว่างโรคกระเพาะกับโรคกรดไหลย้อนคือโรคกระเพาะมันจะมีอาการแสบตรงนี้เฉพาะตรงที่กระเพาะเท่านั้นเองแต่พอเมื่อไหร่เป็นโรคกรดไหลย้อนปุ๊บหมายความว่ามันจะไม่ใช่แสบที่กระเพาะแล้วแต่มันจะแสบตรงหน้าอก นะครับ พอเริ่มมีอาการแสบหน้าอกเมื่อไหร่ลมตีขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนั่นหมายความว่าคนคนนี้เป็นโรคกรดไหลย้อนแน่นอนครับ นี่คือจุดที่เราใช้ในการประเมินว่าเราวันนี้เราเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะซึ่งมันก็มีความเหมือนกันมากแต่จุดที่แตกต่างกันเล็กๆตรงนี้นะครับก็คือถ้าเมื่อไหร่นะครับมันมีอาการแสบตรงเนินอกเมื่อไหร่นะครับชัดครับนี่คือโรค กรดไหลย้อนนะครับ นะ ทีนี้พอเรารู้จักความเหมือนและก็ความแตกต่างกันแล้วทีนี้มาดูในเรื่องของ โรคกระเพาะนิดหนึ่งนะครับเพราะโรคกรดไหลย้อนที่ผ่านมาผมมีการพูดคลิปเนี่ยมาพอสมควรละทีนี้มาทำความรู้จักกับโรคกระเพาะนิดหนึ่งนะครับโรคกระเพาะอาหารครับอาการเรารู้ไปแล้วทีนี้มาฟังเรื่องสาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะอาหารครับจริงๆสาเหตุครับ มันก็จะเหมือนกับโรคกรดไหลย้อนเป๊ะเลยครับผมสรุปเลยนะครับ มีแค่สามหัวข้อประเด็นหลักๆและสำคัญมากครับ ถ้าเราทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับเกิดโรคกระเพาะแน่นอนและอนาคตก็จะเกิดโรคกรดไหลย้อนเช่นกันหนึ่งครับ ความเครียดครับ เครียดจากงานเครียดจากครอบครัวเครียดจากการหาเงินเครียดจากโรคไวรัสแพร่ระบาดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างความเครียดเหล่านี้นะครับมันจะส่งผลอะไรฮะส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ย เสื่อมถอยลงรวมถึงกระเพาะอาหารเช่นกันและอีกอย่างหนึ่งเราเคยได้ยินคำนิยามนี้ไหมฮะเครียดลงกระเพาะ ชัดเจนครับ มีจริงนะครับพอเราเครียดปุ๊บนะครับ น้ำย่อยครับก็จะหลั่งออกมาเยอะครับพอมันหลั่งออกมาเยอะหมายความว่าไงครับ น้ำย่อยอันนี้ก็จะไปกัด นะครับ ตรงเยื่อบุกระเพาะอาหารทำให้กระเพาะอาหารเราอ่อนแอครับ นะครับและที่สำคัญนะครับพอเราเครียดมากๆนะมันก็เหมือนน้ำย่อยหลั่งออกมาทั้งวัน นะครับพอหลั่งหลั่งมาทั้งวันนั่นหมายความว่าดีไหมครับไม่ดีครับเยื่อบุกระเพาะอาหารเราถูกกัดกร่อนอยู่ตลอดเวลาและทำให้กระเพาะเราก็จะบางกระเพาะเราก็จะอ่อนแอจนสุดท้ายเกิดแผลแล้วก็อักเสบนั่นเองนะครับนั่นคือประเด็นแรกเลยประเด็นที่สองสายที่สองครับก็คือพฤติกรรมการกินอาหารที่เปลี่ยนไปมากๆครับของคนในปัจจุบันนะครับ อะไรบ้างที่เปลี่ยนไปนะครับ กินอาหารไม่ตรงเวลาอันนี้ก็สำคัญมาก พอน้ำย่อยมันจะหลั่งออกมาเป็นเวลาถูกไหมฮะพอมันหลั่งมาปั๊บเนี่ยเหมือนยกตัวอย่างเช่นมื้อเช้ามื้อกลางวันพอเราไม่ได้กินอะไรเลยนั่นหมายความว่าน้ำย่อยที่ถูกหลั่งออกมาครับมันก็ไม่มีอะไรให้ไปย่อยมันก็ไปย่อย เนื้อเยื่อเยื่อบุกระเพาะอาหารแทนนั่นเองก็ทำให้เกิดอักเสบเกิดแผลได้ครับนะฮะ และอีกอันนึงที่สำคัญเลยนอกจากกินอาหารไม่ตรงเวลาก็คือกินจุกกินจิกครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ ผมจะมี snack ผมจะมีขนมหวานของกินเล่นอยู่ตลอดเวลาคือพูดง่ายคือผมจะกินทั้งวันนะครับมื้อหลักก็จะกินข้าวนั่นแหละแต่ระหว่างมื้อเนี่ยผมก็จะกินของกินจุกกินจิกกินน้ำอัดลมกินกาแฟกินชานมไข่มุกที่หลายคนชอบนะครับซึ่งการกินจุกกินจิกแบบนี้ส่งผลร้ายแรงมากๆกับกระเพาะอาหารเรายังไงรู้ไหมครับ การที่เรากินจุกกินจิกหมายความว่าน้ำย่อยมันก็ถูกหลั่งออกมาทั้งวัน พอเรามีพฤติกรรมแบบนี้นานๆครับ กระเพาะเราก็ถูกสอนให้ ต้องหลั่งน้ำย่อยแบบนี้ออกมาทั้งวันครับ ดีไหมครับไม่ดีนะครับนอกจากเนื้อเยื่อเยื่อบุที่ถูกกัดอยู่ทั้งวันแล้วนะฮะอีกเหตุอีกสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือพอถึงเวลามื้อหลักครับ แทนที่มื้อหลักมื้อเย็นน้ำย่อยจะต้องหลั่งออกมาเยอะครับ แต่ไม่ มันจะถูกหลั่งออกมาได้นิดเดียวเพราะเราถูกกระเพาะเราถูกสอนถูกฝึกให้มันหลั่งออกมาทีนิดทั้งวันละเพราะพฤติกรรมการกินจุกกินจิกของเราครับ พอถึงมื้อเย็นหลั่งออกมาน้อยอาหารที่กินมื้อเย็นมันกินเยอะ แล้วน้ำย่อยออกมาหลั่งนิดเดียวมันย่อยได้ไหมครับ มันย่อยได้ไม่หมดครับย่อยได้ช้าครับเพราะฉะนั้นอาหารที่ถูกกินเข้าไปมันก็จะอืด นะครับจะจุกจะแน่นในกระเพาะและทำให้น้ำย่อยเนี่ยก็ทะลักเอ่อล้นไปสัมผัสตรงกล้ามเนื้อหูรูดครับกล้ามเนื้อหูรูดก็พังครับก็เสื่อมครับ นี่ครับ ย้อนมันก็ทำให้เราเกิดแฝดน้อง ก็คือโรคกรดไหลย้อนไงครับ อีกอันนึงนะครับนอกจากกินอาหารไม่ตรงเวลากินจุกกินจิกแล้วนะครับก็คือ การกินอาหารแต่ละมื้อเรากินเยอะเกินไปอย่างเช่นใครชอบโปรดปรานในเรื่องของการกินบุฟเฟ่ครับปัจจุบันนะครับผมต้องบอกเลยผมเองก็เป็นคนหนึ่งชอบกินบุฟเฟ่ครับเพราะเนี่ยพอเรากินบุฟเฟ่เราจะเกิดอาการเสียดายถูกไหมอุ้ยเราจ่ายเงินไปแล้วครั้งนี้นะครับสมมติหัวละห้าร้อยหรือหัวละพันนะยิ่งแพงนะครับเราก็จะเกิดความรู้สึกเฮ้ยเราต้องเอาให้คุ้มต้องกินให้เยอะใครรู้สึกแบบนี้ไหมฮะผมคนนึงนะฮะชัดมากทุกครั้งที่กินบุฟเฟ่ผมจะกินเยอะกินให้หนักครับ แต่การกินที่เยอะกินหนักนั้นนะมันกินเนื้อสัตว์ด้วยครับ การย่อยของกระเพาะก็ย่อยยากอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากินในปริมาณที่เยอะเกินความจำเป็น นะครับที่ร่างที่กระเพาะอาหารจะย่อยได้ครับมันก็ทำให้น้ำย่อยนั้นเอ่อล้นไปสัมผัสกับกล้ามเนื้อหูรูดนั่นเองรวมถึงพอการที่เรากินบุฟเฟ่ต์หนักๆอย่างเงี้ย บ่อยๆจนติดเป็นนิสัยครับ นั่นหมายความว่ากระเพาะเราก็ทำงานหนักทุกๆวันทุกๆครั้งที่เรากินแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นการเสื่อมถอยของกระเพาะอาหารมันก็เกิดขึ้นได้เร็วเช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับนะครับ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะคืออาหารที่เรากินไม่ถูกสุขลักษณะครับก็คือไม่สะอาดนั่นเองนะครับ ที่เขาบอกรณรงค์นะครับว่านะครับ พยายามกินอาหารที่สะอาดไม่กินอาหารที่ดิบไม่กินอาหารที่เราไม่มั่นใจว่ามันไม่สะอาดหรืออาหารค้างคืนอาหารบูดเสียเน่าอย่างเงี้ยครับ พยายามเลี่ยงหรือทุกครั้งพยายามล้างมือบ่อยๆเพราะโอกาสที่นะครับ การเกิดโรคกระเพาะเนี่ยนะครับ เหตุผลหนึ่งเลยนะครับมันจะมีเชื้อตัวหนึ่งที่เรียกว่า Helicobacter pylori หรือเรียกสั้นๆว่า H. pylori เชื้อตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะ ที่ติดเชื้อครับแต่อยู่ดีเชื้อตัวนี้มันไม่ได้มีอยู่ในร่างกายเราครับแต่มันจะอยู่ในร่างกายเราได้ยังไงครับก็เกิดจากการเรากินเข้าไปโดยตรงนั่นเองเพราะฉะนั้นอาหารที่ไม่สะอาดครับไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำแข็งอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปหรือมือที่เราสกปรกเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเชื้อตัวนี้เข้าสู่ร่างกายเราด้วยเราได้โดยตรงและเชื้อตัวนี้ครับร้ายกาจมาก เป็นเชื้อชนิดเป็นเป็นเชื้อไม่เพียงไม่กี่ชนิดครับที่มีคุณสมบัติในการทนกรดแก่หรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเราได้ครับคือมันไม่ตายครับ มันจะเจริญเติบโตอยู่ในกระเพาะอาหารและมันก็จะทำให้กระเพาะอาหารเราอ่อนแอและเมื่อไหร่กระเพาะอาหารเราอ่อนแอครับมันก็จะไปทำให้เกิดการอักเสบและเกิดแผลครับพอเกิดแผลปุ๊บมันก็เกิดทำให้เกิดการติดเชื้อและถ้าหนักขึ้นครับก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดทีนี้ก็จะทำการรักษาได้ยากและคนไข้ก็จะมีอาการโอ้โหตัวร้อนเฉียบพลันนะครับ ปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตด้วยถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ทันนะครับอ่ะทีนี้สาเหตุที่สามครับของการเกิดโรคกระเพาะนะครับก็คือประเภทของอาหารครับนะฮะต้องบอกว่านะครับ ประเภทของอาหารที่เรากินมีผลมากครับอย่างเช่น อาหารแปรรูปครับฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าของทอดนะครับ อะไรที่ขนมปังเค้กอะไรที่เป็นอาหารแปรรูปพวกนี้นะครับ กระเพาะจะทำงานหนักจะย่อยยากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารแบบนี้บ่อยๆก็ทำให้เราเกิดเป็นโรคกระเพาะได้ง่ายครับรวมถึงถ้าเราฟังถึงตรงนี้นะครับสามสาเหตุที่สำคัญ มันจะเป็นสาเหตุที่สำคัญของการเกิดโรคกรดไหลย้อนเช่นกัน พอเรารู้ถึงสาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อน เราทำยังไงครับถ้าเราไม่อยากเป็นสองโรคนี้เราก็แค่อย่าทำพฤติกรรมสามอย่างที่เป็นต้นเหตุสำคัญนี้เท่านั้นเองครับอย่างผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ชอบกินจุกกินจิกปัจจุบันผมหยุดกินจุกกินจิกเลยครับ นะยกตัวอย่างอย่างผมอยากกินชานมไข่มุกผมอยากกินกาแฟผมรู้ว่ากาแฟมีคาเฟอีนมันกระตุ้นน้ำย่อยได้ดีมาก นะเพราะฉะนั้นผมก็เปลี่ยนการกินกาแฟมาเป็นหลังอาหารซึ่งแบบนี้มันก็จะเซฟก็จะเอ่อเป็นการดูแลป้องกัน ในเรื่องของสุขภาพของกระเพาะอาหารเราได้ดีนะครับ เราแค่หยุดพฤติกรรมหยุดสาเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนเท่านี้เองนะครับพอเรารู้อาการรู้สาเหตุของโรคกระเพาะอาหารแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จัก ประเภทของการเกิดโรคกระเพาะนิดนึงนะครับโรคกระเพาะอาหารนี้ไม่ยากครับมันจะมีหลักๆมีอยู่แค่สองประเภทเท่านั้นเองก็คือโรคกระเพาะที่ไม่ติดเชื้อกับโรคกระเพาะที่ติดเชื้อเท่านี้เองโรคกระเพาะที่ไม่ติดเชื้อคืออะไรครับ ในกระเพาะเรามีอาการแสบมีอาการแสบร้อนนะครับมีอาการจุกแน่นอาหารไม่ย่อย ซึ่งกระเพาะอาหารเราเนี่ยมันเป็นแผลหรืออักเสบ แต่ยังไม่ติดเชื้อพูดง่ายคือมันยังไม่ติดเชื้อ เอช ไพโลไร นั่นเอง ซึ่งการรักษาของโรคกระเพาะชนิดนี้นะครับไม่ยากครับ หลักๆเลยนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือกินยาลดกรดครับ แต่ยาลดกรดในบ้านเราก็มีหลายประเภทผมพูดเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับมีอยู่สองกลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือยาลดกรดแบบเม็ด กับยาลดกรดแบบน้ำซึ่งใครก็ตามที่ฟังผมนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราก็ตามเราเป็นโรคกระเพาะอาหารที่ ไม่มีการติดเชื้อ เอช ไพโลไร นะครับ การรักษานะครับผมแนะนำนะครับให้กินเฉพาะยาลดกรดแบบเม็ดครับแบบน้ำผมไม่แนะนำครับเพราะแบบน้ำส่วนใหญ่เขาจะมีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดา ซึ่งไอ้เบกกิ้งโซดาเนี่ยหรือที่เรียกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตมันจะมีคุณสมบัติเป็นด่างครับ แต่อย่างที่ผมเคยได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับว่า น้ำย่อยของเราจะต้องมีคุณสมบัติเป็นกรดแก่ ถึงจะดีครับ แต่การที่เรากินยาลดกรดแบบน้ำที่มีส่วนผสมของด่างเบกกิ้งโซดามันจะทำให้ ความสมดุลความเป็นกรดแก่ในน้ำย่อยเสียไปและพอเรายิ่งกินข้าวในแต่ละมื้อมันยิ่งไม่ย่อยครับ ยิ่งอืดยิ่งจุกยิ่งแน่นครับเพื่อนๆสังเกตนะครับทุกครั้งที่เรากินยาลดกรดไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดแบบน้ำติดต่อกันเวลานานนะครับ ผมบอกนะทุกคนเกิดโรคกรดไหลย้อนตามมาแน่นอน โรคกระเพาะหายครับแต่โรคกรดไหลย้อนตามมาแน่นอนและอาการ ของโรคกรดไหลย้อนทรมานไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นอยู่ตอบผมได้เลยครับว่าทรมานมากโรคนี้ ถ้าไม่ทรมานฮะมันจะไม่เหนี่ยวนำให้เกิดโรคแพนิคหรืออาการแพนิคตามมาแน่นอน เพราะฉะนั้นฟังผมอีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นโรคกระเพาะ การรักษา โรคกระเพาะที่ไม่ติดเชื้อแนะนำให้กินเฉพาะแบบยาเม็ดลดกรดเท่านั้นซึ่งกลไกการออกฤทธิ์ของยาเม็ดลดกรดเขาออกฤทธิ์ยังไงครับเขายับยั้งการหลั่งกรด นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตรงแผลหรือการอักเสบที่เกิดขึ้นในกระเพาะ จะได้ฟื้นตัวเองจะได้ฮีลลิ่งตัวเองทำให้การอักเสบและแผลตรงนั้นหายไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หายไปผมแนะนำนะครับก็ต้องให้รีบหยุด ยาลดกรดแบบเม็ดเช่นกันเพราะการกินยาเม็ดลดกรดไปนานๆมันนั่นหมายความว่าการกินอาหารของเราต่อจากนี้เนี่ย มันก็จะย่อยยากก็จะอืดก็จะแน่นและส่งผลให้เกิดอะไรครับโรคกรดไหลย้อนเช่นกัน เข้าใจไม่ยากครับ ทีนี้ ชนิดของโรคกระเพาะแบบที่สองก็คือโรคกระเพาะที่ติดเชื้อ H. pylori ไม่ยากครับการที่จะรู้ว่าเราติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อครับ เราดูไม่ออกครับเราต้องไป ที่โรงพยาบาลไปหาคุณหมอครับ หลักๆเลยนะครับมันจะมีวิธีการตรวจที่ได้ผลมีอยู่สองวิธีครับหนึ่งก็คือการตรวจทางอุจจาระซึ่งจะบ่งบอกได้ว่า มันมีเชื้อหรือติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ H. pylori ได้อันที่สองครับก็คือการส่องกล้องส่องกล้องเข้าไปดูที่กระเพาะอาหารและก็ทำการเอาชิ้นเนื้อหรือที่เรียกว่าไบออปซี่ครับเอาชิ้นเนื้อเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารมาตรวจในห้องแลบครับว่ามีเชื้อ H. pylori ไหมนะครับซึ่งสองวิธีนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นโรคกระเพาะที่ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อแต่พอเราติดเชื้อครับ กระบวนการการรักษาก็ไม่ยากเช่นกัน คุณหมอเขาก็จะจ่ายยาฆ่าเชื้อเท่านั้นครับ ซึ่งปัจจุบันยาฆ่าเชื้อก็นะครับมีวิวัฒนาการซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อที่ดีมาก ซึ่งก็สามารถเข้าไปจัดการเชื้อโรค เอช ไพโลไร ได้ดีนะครับ คุณหมอจะจ่ายยาฆ่าเชื้ออาจจะสัก สองหรือสามชนิดนะครับ ที่จะช่วยในการฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับ รวมถึงคุณหมอก็จะจ่ายยาลดกรดเช่นกัน แต่อันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ผมก็จะแนะนำให้กินเฉพาะยาเม็ดลดกรดคู่กับยาฆ่าเชื้อ แต่ยาลดกรดชนิดน้ำ ผมไม่แนะนำทุกกรณีเลย เพราะ มันมีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดา ซึ่งผมผมว่ามันมีผลเสียที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มากกว่าผลดีครับ แต่ยาเม็ดลดกรดโอเคครับ กินในช่วงที่มันรักษาแผล มันยับยั้งการหลั่งกรดแค่ช่วงสั้นๆครับ พอหายปุ๊บเราก็รีบหยุดกิน ยาลดกรดแบบเม็ด แต่ยาฆ่าเชื้อเพื่อนๆผมฝากนิดนึงนะครับ เราต้องกินให้หมดตามที่คุณหมอแนะนำนะครับ ไม่งั้นเชื้อจะดื้อยาและพอเราเป็นโรคกระเพาะที่ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งในอนาคต มันก็ทำให้เรารักษาไม่หายครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนยาที่แพงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้กินให้หมดนะครับ ตามโดสที่คุณหมอหรือเภสัชกรได้แนะนำเอาไว้นะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเลยโรคกระเพาะ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าเราต้องเตรียมตัววิธีการดูแลรักษา โรคกระเพาะอาหารและโรคกรดไหลย้อนได้อย่างไร และได้อย่างถูกต้องโดยที่ไม่ส่งผลเสียเกิดขึ้นในอนาคตของเราด้วยนะครับ ทีนี้ผมมาขอพูดนิดนึงในเรื่องของการดูแลรักษาไม่ให้เกิดโรคกระเพาะหรือการเกิด โรคกรดไหลย้อนครับ ไม่ยากครับ ก็คือเราต้องไม่กินยาลดกรดแบบน้ำครับ ทุกกรณี รวมถึงยาลดกรดแบบเม็ดให้เรากินแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ พออาการของโรคกระเพาะ หายนะครับ ก็ให้เรารีบหยุดครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ทีนี้มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่ต้องบอกคนกลุ่มนี้แจ็คพอตครับ เป็นทั้งโรคกระเพาะอาหารและเป็นทั้งโรคกรดไหลย้อนครับ ก็คือมีอาการแสบครับ มีอาการแสบร้อนที่กระเพาะอาหารไม่ย่อยจุกแน่นนะครับ และมีอาการแสบตรงยอดอก แสบตรงหน้าอก หรือบางทีแสบลามไปถึงคอเลยนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ฟังคลิปของผมก่อนหน้านี้ที่ได้พูดถึงกรดไหลย้อนนะครับ กับฟังผมคลิปนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่าเราต้องดูแลรักษายังไง ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นทั้งโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ถ้าเป็นโรคกระเพาะที่ถ้าติดเชื้อให้มียาก็คือยาฆ่าเชื้อเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ถ้าไม่ติดเชื้อก็ไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อกินเฉพาะยาลดกรดเท่านั้น พอหายปุ๊บก็รีบหยุดเลยยาลดกรดแบบเม็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นโรค คู่กับโรคกรดไหลย้อน เราก็รักษาอะไรยังไงครับ ทีนี้เรามาทบทวนในเรื่องของกรดไหลย้อนระยะที่หนึ่งก็คือจะเกี่ยวข้องที่กระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนระยะที่หนึ่งการดูแลรักษาหรืออาการเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารไม่ดีจุกแน่นแสบที่กระเพาะอาหารแสบตรง ลิ้นปี่นะครับ การรักษาการดูแลรักษาก็ง่ายมากครับไม่มีอะไรครับก็คือให้ทานกล้วยดิบนะครับแล้วก็ทานน้ำขิงก็คือเอาขิงสดเนี่ยมาต้มน้ำนะครับแล้วก็กินก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาทีทั้งกล้วยดิบและขิงครับนะฮะ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยกินน้ำขิงแล้วจะมีอาการแสบตรงหน้าอกแสบตรงกระเพาะอาหารก็ให้เราปรับมากินหลังอาหารทันทีหรือกินพร้อมอาหารเลยนะฮะซึ่งคุณสมบัติของน้ำขิงอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะช่วยทำให้ระบบการย่อยดีขึ้นนะครับรวมถึงยังช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนลดอาการจุก แน่นท้องขับลมระบายลมได้ดีเช่นกันและอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเข้ามานะครับก็คือในเรื่องของเปปเปอร์มินต์นะครับ หาซื้อทานนะครับชา ที่เป็นเปปเปอร์มินต์นะครับสามารถขับลมและระบายลมได้ดีมากเพราะคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่หนึ่งก็จะมีลมแล้วนะครับ ทีนี้โรคกรดไหลย้อนระยะที่สองนะครับก็จะมีอาการของระยะที่หนึ่งบวกกับระยะที่สองที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเกี่ยวกับทางลำไส้เล็กก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายไม่สุดมีอาการจุกแน่นตรงใต้สะดือนะครับ นะฮะท้องป่องท้องแข็งตลอดเวลานั่นหมายความว่านะฮะ ลมที่เกิดขึ้นจากลำไส้มันก็จะมารวมกับลมที่เกิดจากกระเพาะอาหารทีเนี้ยลมก็จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่สองเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับลมจะเยอะมากบางทีนะครับจะมีอาการมาจุกที่คอเลยเพราะลมมันรวมกับทั้งกระเพาะและลำไส้จะ วิ่งทั่วร่างกายจะเอาน้ำย่อยละอองน้ำย่อยขึ้นมาตรงถึง กล่องเสียงตรงคอเลยนะครับซึ่งการดูแลรักษาของคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่ระยะที่สองครับนะฮะก็คือเรารักษา ระยะแรกด้วยก็คือมีทั้ง น้ำขิงกล้วยดิบ นะฮะกล้วยน้ำว้าดิบจะดีที่สุดนะครับรวมถึงชาชงเปปเปอร์มินต์สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือในเรื่องของ ทำยังไงได้ทำให้อาการท้องผูกหรือถ่ายไม่สุดหายไปครับแต่อาการนี้ต้องใจเย็นๆครับบางคนหลายๆคนนะใจร้อนครับนะฮะอยากจะให้หายภายในภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นไปไม่ได้หรอกครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับยิ่งคนที่กินยาระบายมานานๆนะครับคนที่ท้องผูกมานานๆเป็นปีๆอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้เวลาครับ ซึ่งการที่จะฟื้น การทำงานของระบบลำไส้ได้ดีครับก็คือเราต้องเติมโปรไบโอติก ทำให้ เป็นการเติมจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปทำให้ระบบการทำงานของลำไส้มันสามารถขับถ่ายได้เองส่วนใครก็ตามที่รู้ว่ากินยาระบายอยู่นะครับผมบอกเลยนะให้หยุดให้รีบหยุดก่อนที่ลำไส้เราจะขี้เกียจมากไปกว่านี้นะครับนะครับให้เราทานโปรไบโอติกนะครับอย่างเช่นพวกโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ตัวดีนะครับให้ทานต่อเนื่องนะครับผมก็ตอบไม่ได้ว่าจะหายตอนไหนจะดีขึ้นตอนไหนแต่ก็ให้ทานเรื่อยๆทานทุกวันครับสำหรับโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ตัวดีรวมถึงนะครับใครที่มีอุจจาระตกค้างเยอะนะครับท้องผูกเยอะให้เราใช้ที่สวนทวารแบบผู้ใหญ่เลยครับสวนทวารแล้วไล่เอาอุจจาระตกค้างออกมาให้ได้ครับออกมาให้เร็วครับ แนะนำให้ทำอย่างน้อยๆนะถ้ามีปัญหาเรื่องท้องผูกนะอย่างน้อยคือ สามสี่ วันครั้งเลยช่วงแรกๆนะครับเพื่อที่ต้องการให้ไม่มีปัญหาเรื่องอุจจาระตกค้างครับ มันจะทำให้อาการของโรคกรดไหลย้อนระยะที่สองดีขึ้นครับ โรคกรดไหลย้อนระยะที่สามก็คือ ร่างกายอ่อนเพลียเลือดขาดสารอาหารที่ดีเพราะ คนกลุ่มนี้เป็นตั้งแต่ระยะที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม กินอะไรไม่ได้มาเป็นเวลานานๆร่างกายก็ขาดสารอาหารเลือดก็ไม่มีสารอาหารที่ดีเพราะฉะนั้นคนที่เป็นระยะเรื้อรังระยะที่สามเนี้ยก็จะมีแต่ร่างกายอ่อนแอลงไปเรื่อยนะครับ ดูยังไงครับ ก็คือการทำงานได้น้อยลงทำอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกเหนื่อยบางคนนะเป็นหนักถึงขั้นไม่มีแรงจะลุกเดินแขนขาไม่มีแรงมีอาการวิงเวียนศีรษะจะคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลากินอะไรไม่ได้เลยนะครับใครที่มีอาการโรคกรดไหลย้อนระยะที่สามนะครับ นะเพิ่มเติมเลยนะครับนอกจากกินกล้วยดิบกิน น้ำขิงนะครับกินชาชงเปปเปอร์มินต์นะครับ รวมถึง กินโยเกิร์ต ใช้วิธีแบบสวนทวารแล้วเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ ผมอยากแนะนำให้กินโสมนะครับไม่ว่าจะเป็นโสมอะไรนะฮะโสมเนี่ยเป็นการฟื้นฟู สมรรถภาพร่างกายได้ดีแล้วก็เร็วด้วยหรืออาจจะใช้สารอาหารทดแทนนะครับทางการแพทย์นะครับพวกเอนชัวหรือกินพวกวิตามินบำรุงเลือดนะครับอย่างเช่นโอบิมินหรือเฮโมวิตต่างๆพวกนี้เราซื้อมาทานเลยครับเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้อย่างเร็วนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือที่ผมแนะนำนะครับในเรื่องของโสมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ คลายความเครียด ควบคุมการทำงานของระบบประสาทได้ดีด้วยเพราะคนกลุ่มนี้จะมีการทำงานของระบบประสาทที่หนักมากเพราะเขาเครียดมานาน รวมถึงอย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อาหารเสริมหรือว่าชาชงที่เป็นส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์สเปียร์มินต์พวกนี้นะครับดีมากนอกจากมันจะคลายความเครียดได้แล้วเนี่ยมันยังคลายการหดเกร็งของกล้ามเนื้อเพราะคนกลุ่มนี้พอเครียดนะครับมันกล้ามเนื้อกระเพาะหรือกล้ามเนื้อลำไส้นะครับจะมีการหดเกร็งพอมันหดเกร็งนานๆครับนั่นหมายความว่ากระเพาะก็ทำงานย่อยไม่ดีลำไส้ก็ขี้เกียจลำไส้ก็มีการบีบเอาอุจจาระเนี่ย ออกมาได้ยากก็ทำให้เราถ่ายยากถ่ายไม่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวที่ผมได้พูดมาตรงนี้ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะต้องใจเย็นๆเราเร่งรีบมันไม่ได้เพราะวันนี้นะครับเราเป็นโรคกระเพาะและเราเป็นโรคกรดไหลย้อนมานานครับและที่ผ่านมาเรามีการดูแลรักษาตัวเองที่ผิดๆด้วยเพราะวันนี้เราต้องเริ่มการรักษาที่ถูกต้องและต้องใจเย็นและที่สำคัญเราต้องยอมรับทำความรู้ความเข้าใจกับโรคที่เราเป็นและเราจะได้ปล่อยวางว่าวันนี้มันไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงครับ โรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงแต่ถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจ มันจะกลายเป็นโรคร้ายแรงทันทีครับและถ้าเราปล่อยให้เป็นเรื้อรังมันก็จะกลายเป็นโรคที่น่ากลัวทวีความรุนแรงมากๆคืออะไรครับ คนที่เป็นโรคกระเพาะบ่อยๆนะครับองค์การอนามัยโลกเขาระบุเลยคนที่เป็นโรคกระเพาะบ่อยๆจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารครับ ใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนานๆเรื้อรัง ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง ทางเดินอาหารหลอดอาหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี และมีความรู้ความเข้าใจกับโรคนี้ ถ้าเรารู้ทำความรู้ความเข้าใจกับโรคนี้ เราก็สามารถจัดการดูแลรักษารวมถึงป้องกัน โรคทั้งสองโรคนี้ได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันวันนี้ผมเภสัชกรเอ็กซ์หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี และอยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีเพื่อนมีญาตินะครับที่กำลังป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนนี้ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจคนไข้กลุ่มนี้นิดนึงเพราะคนไข้กลุ่มนี้อาการของเขาเนี่ยบางทีเราไม่ได้เป็นเราจะไม่เข้าใจเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ต้องการกำลังใจช่วงการที่พึ่งทางใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูแลรักษาคนกลุ่มนี้ดีนิดนึงเป็นเพื่อนคุยกับเขาและ คอยเข้าใจเขาเห็นอกเห็นใจเขาซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ก็จะสามารถมีกำลังใจที่ดีและทำให้โรคที่เขาเป็นอยู่นะครับสามารถหายได้เร็วขึ้นนะครับและทั้งสองโรคนี้นะครับไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงอะไรและก็สามารถรักษาได้ถ้าวันนี้เราเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับ ถ้าใครอยากพูดคุยกับผมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะครับและผมก็จะคอยตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ลากันเท่านี้และสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตที่มีการแพร่เชื้อไวรัสนะครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงที่สุดนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ